สวัสดีครับทุกคนผม Single Player นะครับ ตอนนี้อยู่ game อย่าทำให้ปลาตื่นนะครับทุกคน โอ้โห ชื่อ game คือน่าสนใจมากๆเลยนะ นี่ครับ go to the water นะเขาบอกให้เราลงไปในน้ำนะครับโอ้ดูดิปลาเต็มไปหมดเลย อะไรเงี้ยต่อ ให้เราไปจับปลาใช่ไหม จับปลาป้าบ อ่าพอจับปลาแล้วไงต่อครับ อ๋อต้องที่พาปลาไปนะ ก่อนที่มันจะตื่นนะครับผม วิ่ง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  อ่า ไป วาง จึ๊บ โอเค แล้วไงต่อ อ๋อ มีอัปเกรดได้ด้วยนะครับ อัปเกรด your fish level ทำไงเอ่ย กดตรงนี้เหรอ โอ้ นี่ไง อัปเกรดได้ อ่า แล้วไงต่อ ต่อไป catch more fish now ก็คือไปจับ fish ได้นะครับ แล้วก็ซื้อพวกเครื่องมือต่างๆ เพื่อทำให้เราจับปลาได้ไวขึ้นนะครับ ตรงนี้นี่ อ่า นี่ ตรงนี้ปุ๊บ โอ้ นี่ครับผม ทำให้เราว่ายไวขึ้นเลยขึ้นนะ โอ้ นี่คือว่ายไวขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ free epic ก็คือถ้าเกิดเรา join group เราจะได้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นเหมือนใน brainrot นะโอเคนี่มี tool ให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เป็นซื้อของ เก้า Robux เริ่มต้น อืม Angler Fish แล้วก็มีชนิดปลาให้ดูนะครับ อ๋อ มี shiny มี gold มี rainbow ครับผมทุกคน โอเค เดี๋ยวดูนี้ว่ามีปลาตัวไหนบ้าง อืม เอาตัวไหนเอ่ย นี่เอาตัวนี้แล้วกัน Puffer Fish ครับ มาเลย Puffer Fish ปึ๊บ มาแล้ว ไป อ๋อ มีพรมพิเศษด้วยครับทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย ปลาตัวนี้มันจะกัดเราครับผม ถ้าเกิดเราเข้าใกล้มันนะ เข้าใจแล้ว โอ้โห งี้ยากอยู่นะเนี่ย เลือกหาก่อนนะ เอาตรงไหนดีว่าที่มันแบบง่ายๆหน่อย นี่แล้วกัน ตรงนี้แล้วกันนะฮะ นี่ ใช้นี่ด้วยครับ อันนี้ใช้นี่ด้วยนะฮะ ปลาการ์ตูน ไปใช้นี่ด้วยครับ ไปเลยไปเลยเร็ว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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า สวยครับผม ปลอดภัยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน วางไว้ ปึ๊บ อ่า แล้วเราก็รับเงินมา นี่ไง อัปเกรดได้ครับ อัปเกรดไปเป็นเลเวลสองอ๋อ อัปเกรดได้เรื่อยๆครับ นี่ไง จะได้เงินมา โอเค เป็น game แนวแบบเหมือนไท tycoon เลยทุกคน เฮ้ย ปลาตัวนั้นน่าสนใจมาก ตัวนี้ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ ติดโกด้วยครับ ตัวนี้ มามามาปึ๊บ ไปครับ ไปไปไปเออเออนิดเดียว นิดเดียวเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ทุกคนนี่เองอ่ะ ไม่เป็นไรนี่ฮะ ตรงนี้พอดีเลย นี่สวยเลยครับ เอาเราต้อง เราต้องลงไปในน้ำด้วย อือหือเจริญเถอะ โอเค สวยครับ <laughs> ได้มาแล้วครับผม catfish นะ ปลาหนวดแมวนะครับ หรือมันคือปลาดุกนั่นเองทุกคน หน้าตาเหมือนปลาดุกเลยนะ อัปเกรดก่อน อัปเกรดปลาหนวดแมวไป อ่า นี่ เอาตังมา โจ๊ะ โจ๊ะ เฮ้ย ก็สนุกอยู่นะ game มันแบบ เออ มีความเป็น challenge ดีนะครับ ใช้ได้ ใช้ได้ ไล่จับปลาหนวดแมวมา ดำน้ำจับปลา โอเค นี่ โอ้โห ได้ได้เงินเยอะมาก อันนี้ติดโกนะ buff gold อันนี้ shiny shiny สองตัว แต่ติดโกนี่ได้เงินเยอะมากเลยครับ อีกหน่อยน่าจะมี buff แบบ mutation เยอะไปหมดเลย แล้วเพื่อนๆเราสามารถไปขโมยของเพื่อนๆได้ไหมเนี่ย ขโมยได้เว้ย เฮ้ย ขโมยได้จริงๆด้วย เฮ้ย อันนี้แล้วกัน เอาตัวนี้ ตัวนี้น่าจะโหด ปึ๊บ ขโมยยังไง อ๋อ ขโมยต้องต้องเสียเป็น Robux โอเคครับงั้นไม่ขโมยแล้วกัน เศร้าเลยฮะ ขโมยเป็น Robux นี่คือจบเลย คือแบบแย่มาก เพราะเราไม่มีตังค์ที่จะขโมย <laughs> เสียตังค์เยอะเกิน โอเค เดี๋ยวเราอัพตัวนี้ให้มันโหดๆหน่อยแล้วกัน ตัวนี้คือตัวเดอะแบกของเราตอนนี้นะฮะ นี่อัพเกรดไป โอเค จับปลาต่อ แล้วเราต้องซื้อทูธด้วยนะครับนี่ฮะพันห้าเพื่อที่จะทำให้ว่ายน้ำไปขึ้นไปขึ้นนะฮะ หาก่อน ปลาตัวไหนดี เหมือนเราต้องค่อยๆ อันนี้ไปครับ ค่อยๆ ขยับปลาให้มันเข้าใกล้มาเรื่อยๆนะ ถึงจะแบบสบายหน่อย นี่ไงนี่ไงปลาตัวนี้ นี่นี่ตัวนี้เลยนี่ หูตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ เป็นเหมือน เออชื่อว่าอะไรเนี่ย flower fish อ้าวไปไหนแล้วปลา โอ้โห จบแล้ว ฉลามแล้วกัน อ่ะ ฉลามแทน ฉลามหัวค้อน มา ไปฉลามน้อย uncommon ครับ ตัวนี้ uncommon โอเค ได้มาแล้วฉลามหัวค้อน กลับไปบ้านก่อน นี่วางตรงนี้แล้วกัน จึ๊บจึ๊บ เย้ ได้แล้ว ฉลามหัวค้อน ได้ทีละสิบบาทเลยเหรอเนี่ย เยอะอยู่นะ โอ้ ทุกคน ได้เงินเยอะมาก ซื้อนี่ก่อนเลยครับผม ซื้อเป็นทูธนะฮะ ซื้อมาแล้วป้าบ โอเค นี่ วิ่งไวขึ้น วิ่งไวขึ้น โกงอยู่ โกงอยู่ เดี๋ยวเราอัปเกรดฉลามหัวค้อนนะครับ เกรดก่อน ได้เงินเยอะมาก ฉลามหัวค้อนนี่ได้เยอะมากเลย โห ต่อให้ติดโกใช่ไหม แต่ถ้าเกิดระดับมันต่ำอย่างเงี้ย มันก็กากอยู่ดีนะ ต้องแบบระดับสูงๆนะถึงทุกคนถึงจะแบบจะโหดนะ เคเคเค มา ไปต่อไปต่อ ตรงไหนอีกดี เฮ้ย นี่มันตาลาเลโลตาลาลา เฮ้ย โอ้โห ไม่ทัน เออ เกือบได้ตาลาเลโลตาลาลาแล้ว เอ้ย ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้ดีกว่า ปลาดาบ ดูจะเท่ ปลาดาบนะฮะ โอ้ ได้มาแล้วครับ เมื่อกี้ตาลาเลโลตาลาลา เกือบได้แล้วทุกคน เสียดายจัดเลยอ่ะ มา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  นี่ได้มาแล้วปลาน้อยนะครับ ผมว่าดูทรงน่าจะเทรดปลาได้นะเนี่ยทุกคน ตาลาเลโลตาลาลา นี่น่าจะเป็นตัวที่แพงที่สุดของเราแล้วตอนนี้ อัปเกรดเลยนี่ โอ้โห ได้เงินเป็นร้อย โคตรเวอร์ นี่เราถือนี่เป็นว่ายเดินไวขึ้นนะครับ มันไม่ใช่ไวไวขึ้นแต่มันเดินไวขึ้น นี่ไงตาลาเลโลตาลาลา ตุงตุงสะฮูรา มาเลยไป let's go อ๋อไม่นะ โอ้คือมันกัดเราแล้ว โอเคแต่ไม่เป็นไรครับ เราย้ายมาใกล้ๆได้แล้วนะตอนนี้ มาเลยนี่ เก็บมาก่อนปุ๊บ เสียดายไม่ติดโกไม่ติดอะไรเลยนะครับ อย่าทำให้ปลาตื่นนะ game นี้ แต่สุดท้ายพอเราเก็บปุ๊บปลาก็ตื่นอยู่ดีนะฮะ ได้มาแล้ว ตาลาเลโลตาลาลา ตุงตุงตุงสะฮูรา โอเค นี่ อัปเกรดได้ด้วย โคตรโกงเลย ได้เงินมาเยอะมาก เดี๋ยวดูที่ขั้นต่อไปคือเท่าไหร่เอ่ยสำหรับทูตต่อไปคือสองหมื่นห้าโอ้ยชิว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  อัพตาเลโลตาลาลาก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค นี่ฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็นี้ต่อฟาร์มต่อนะครับ ไปถือนี้ อุ้ยนี่มันอะไรเนี่ย Tropical Shrimp นี่ดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่าปลาดาบเอ้ยเออปลาดาบนี่แหละปลาดาบติดโกระดับแรไป let's go วาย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  ไม่นะไม่นะ อ๋อเออลืมดูเลยปลาดาบมันหมดสามวิอ่ะ แย่จัดเลย ต้องเอาตัวที่แบบว่าหมดช้าๆหน่อยนะครับไม่งั้นไม่ทันนะฮะ อืมดูก่อน เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้างดีกว่าฝั่งนี้ดูอันตรายอยู่ มันมีอีเวนต์พิเศษไหมแบบว่าทะเลเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยทุกคน ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยเต่าเต่าเต่าเอาเต่าเอาเต่า เต่าเนี่ยไวอยู่ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยตาลาเลโลตาลาลาโก ทันทันทันสิบสองวิทันผมว่าทันผมว่าทัน ผมว่าทันผมว่าทันนะฮะ ทันทันครับสวยครับผมได้ตาลาเลโลตาลาลาล่างโกมาครับผมอย่างเฟี้ยวมาแล้วครับนี่มันมีแบบบูธ บูธด้วยนะครับผมถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนๆนะครับแต่ผมยังไม่เชิญเพื่อนแล้วกันเพราะผมยังไม่มีเพื่อนเศร้าไม่มีเพื่อนนะเออเสียใจตรงนี้คือถังขยะทิ้งปลางั้นเหรอนี่เอามาวางตรงนี้เลยตาลาเลโลตาลาลา อัปเกรดก่อน ติดโกด้วยนะครับโคตรโกงโหได้ทีละสองร้อยเลยเหรอ ดีจัดจัด มา เก็บเงินไปเรื่อยๆ ปับปับปับอู้ได้เงินสองหมื่นเก้าแล้วซื้อก่อนเลยครับ swimming ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะอันนี้โกงจัด โอเคเดี๋ยวเราอัพตาเลโลตาลาลากัน กดอัพไป ปึ๊บ อ่าโอ้โหได้เงินดีสามร้อยไวมาก ต่อไปหาตัวยากๆบ้างดีกว่าเราไปหาตัวที่แบบหายากๆบ้างเฮ้ยนี่มันชิมบานีชิมปาเนนีนาโอ้โหมัน cooldown นานเกินอ่ะเอ้ย cooldown แป๊บเดียวเกินไม่ทันแน่ๆ ต้องหาตัวที่แบบ cooldown แบบยังเยอะๆอยู่นะฮะ ว่ายดูก่อน นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหมันแปดวิอ่ะไม่ทันน่ะ แปดวิเองทุกคนเนี่ยตัวนี้อยากได้ตัวนี้ Electric Eel เนี่ยปลาไหลไฟฟ้าโอ้โหทุกคนตัวนี้ตัวนี้มาน้ำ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  ทำไงวะมาน้ำไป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  อ้า เอ้ยทุกคนเอ้ยผมว่านะเราต้องต้องทำแบบใกล้ๆบ้านเราว่ะไม่งั้นมันดีดไกลเกินดูดิ ดีดมาตรงนี้เลยไม่ไหวว่ะ ดีดมาแบบอือคนละโยชน์เลยครับ นี่ไงตัวนี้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  โอ้ไม่ได้ไม่ได้กระจอก มีแต่ตัวกากๆว่ะทุกคนตัวนี้ อืมไม่เหลือตัวโหดๆเลยเหรอเนี่ยอยากได้ตัวติดแบบ shiny ติด gold ติด rainbow นี่ไงนี่ไงตัวนี้ตัวนี้ Anglerfish โอ้ได้ตัวละแปดสิบห้าบาทเลยเหรอเนี่ยแพงนะเนี่ยตัวนี้ ไปโอ้ยมันอยู่ด้านหน้าด้านหลังเลยเต็มไปหมดเลยเนี่ย โกงเกินมา เอาใหม่ วับไปใหม่นะฮะ จืบ ยี่สิบเก้าวิทันไหมวะ ผมว่าผมว่าทันนะผมว่าทันนะ ผมว่าทันอยู่ครับเออนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวตัว legendary ตัวแรกของเรามา Legendary ตัวแรกของเรามาเลย ปึ๊บไปใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เออไม่นะ หมดเวลาก่อนโอ้โหทุกคน เศร้าเลย เก็บตังค์ก่อนแล้วกันตังนี้งานนี้ อ่าได้ตังค์มาเยอะมากโอ้โหตังค์โคตรเยอะ นี่เรามา up up ตัวนี้ดีกว่านะตัวนี้เก่งมาก แต่เดี๋ยวเราดูก่อนที่ shop มันมีอะไรบ้าง ซื้อเอาห้าแสนพระเจ้างั้นเดี๋ยวเรา up ตัวนี้ก่อนแล้วกันถ้าห้าแสนเนี่ย ได้ทีละห้าร้อยโอเคสวยอยู่ แล้วก็เอามาเอามาเงินเงินเงิน ตาลาเลโอตาลาลาตุงตุงตุงสะฮูระ อัปเกรดไปฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยต่อนะเฮ้ยการันตี mythic จะมาแล้วครับตอนนี้นะฮะอีกสี่นาที แต่คงจะไม่ทันแน่ๆเลยเพราะว่า monster แม่งโหดจัดเลยปลาเนี่ยเฮ้ยหอยหอยหอยเก็บได้ไม่ได้หอยอ่ะหอยเก็บไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร ไกลๆมีตัวดีเยอะนะครับแต่เพราะว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ไกลนี่แหละครับเป็นปัญหาเลย ปัญหาแห่งชาติเลยอุ้ยตัวนี้ตัวนี้โอ้โหอยากได้ว่ะ มีแต่ปลาน่าสนใจทั้งนั้นเลยทุกคนดูดิ โหมีปลาให้จับเยอะไปหมดเลยนะครับ อู้ดูดิ โอ้ยแต่ปลาไม่ขยับอ่ะ เฮ้ยนี่ rainbow ปะเนี่ยไม่ใช่ rainbow อืมท้อว่ะ ไม่มีตัวใกล้ๆเลยอ่ะ ดูดิตัวไกลทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ทุกคน Puffer Fish Shiny มา ปลา Puffer Fish Shiny มาเลยมาเลยมาเลย ฮึบอ๋อทันครับทันครับ ได้มาแล้วอีกหนึ่งตัว วางลงไป ติด shiny ด้วยนะเนี่ย ถือว่าโอเคเลย อัปเกรดก่อน อ่า ติด shiny ด้วยโกงนะครับ ได้เงินเยอะได้เงินเยอะ โอเค ได้วิได้เป็นร้อยแล้วตอนนี้ เราฟาร์มเงินได้สบายแล้วตอนนี้นะ เดี๋ยวต้องเอาปลาตัวอื่นออกบ้างแล้ว เพราะว่าเนื่องจากปลาตอนนี้คือแบบมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ สำหรับปลาเนี่ยนีโม เอานีโมขายไปเลย ขายก่อนปึ๊บ ตัวนี้ด้วย ขายขายขาย โอเค สวย นี่ทุกคน นี่ทุกคน ตัว Legendary ติด shiny ด้วยครับ แถมอยู่ใกล้มากฮะ ไปเลยครับ มา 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 ติดโก ติดโก เอ้ย ติด shiny ติด shiny เออ เกือบแล้วทุกคน เกือบแล้วทุกคน สวยครับ ได้มาแล้วครับ ตัวนี้ตัวราคาแพงที่สุดที่ของผมที่จะมีแล้วตอนนี้ เย้ มา วางลงไป โอ้โหได้เริ่มต้นเป็นร้อยเลยอ่ะ ดูดิ โคตรเวอร์ อัปเกรดเลย อ่าหนึ่งแปดร้อยแปดร้อย นี่ครับ โหดูดิ คือแบบระดับมันต่างกันมากเลย Legendary นี่คือแบบได้เงินแบบเยอะมากๆเลย อันนี้บาลูก้าวาน อ๋อ วานบาลูก้านะฮะ แต่มันตัวแค่นี้เองว่าวานหัวทุย บาลูก้าวานมันคือวานหัวทุยใช่ไหมภาษาไทยนะ อัปเกรดไปหูเก้าร้อยเวอร์จัด เวอร์จัด ตาลาเลโลตาลาล่าเราเทียบไม่ติดเลยนะครับทุกคน นี่แหละครับประมาณนี้สำหรับเกมนี้นะ สนุกมากเลยนะครับทุกคน ผมรู้สึกชอบมากเลยนะฮะ คือแบบใช้ได้เลยครับทุกคน ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคน ขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับผม